ครับสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมา สร้างสติกเกอร์บาร์โค้ดสำหรับไปติดที่สินค้านะครับ ธุรกิจของท่านหากท่านมีสินค้าที่ยังไม่มีบาร์โค้ดนะครับหรือไม่มีรหัสสินค้าเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างบาร์โค้ดเพื่อไปติดที่ตัวสินค้านะครับเพื่อง่ายในการทำงานนะครับง่ายในการทำงาน ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาสร้างสติกเกอร์บาร์โค้ดนะครับด้วยโปรแกรม Bartender นะครับสำหรับทุกคนที่ใช้ ตัวเครื่อง พิมพ์บาร์โค้ดนะครับของ TSC นะครับตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ก็เป็น TTP 244 Pro นะครับซึ่งวันนี้ เราจะมาสร้างสติกเกอร์บาร์โค้ดกันนะครับเพื่อที่จะ นำบาร์โค้ดเนี่ยไปติดที่สินค้านะครับแล้วตัวรหัสบาร์โค้ดเราก็สามารถที่จะกำหนดขึ้นมาเองได้นะครับให้ตรงกับหมวดหมู่ ของสินค้าที่เรามีอยู่ในธุรกิจของเรานะครับโอเคนะครับเรามาเริ่มที่ ดาวน์โหลด driver printer กันก่อนนะครับหากใครยังไม่มีในเรื่องของ driver นะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับเข้าไปใน Google นะครับแล้วก็พิมพ์ TSC นะครับแล้วก็ตามด้วย TTP 244 Pro ก็คือเป็นรุ่นนะครับแล้วก็มี driver นะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับก็จะมีเขียนว่าดาวน์โหลดนะครับของ TSC ที่ตัวแรกเลยเราก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดนะครับ driver เนี่ยลงมาในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วทำการติดตั้งนะครับตามขั้นตอนที่ทาง driver กำหนดนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างก็ทำตามขั้นตอนนั้นได้เลยนะครับอันนี้ ให้ทุกคน ติดตั้ง driver ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราติดตั้ง driver เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะติดตั้งโปรแกรม Bartender นะครับ ก็คือ 2 ส่วนนะครับ ก็คือ driver ของ Printer ก่อนอันดับแรก แล้วก็ ตัว โปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมที่จะสร้าง สติกเกอร์บาร์โค้ดนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม Bartender นะครับ Bartender เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเข้าสู่โปรแกรมที่ผมติดตั้งไว้ในเครื่องผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ สร้างทางลัดมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับของหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในตอนแรกนะครับ โปรแกรม Bartender เนี่ยก็จะขึ้นเมนูนะครับ มาให้เราเลือกนะครับ2หัวข้อก็คือ พูดง่ายๆก็คือโปรแกรมก็จะถามว่าคุณต้องการจะทำอะไรนะครับ1ก็คือเริ่มต้นสร้างเอกสาร Bartender ใหม่นะครับ2ก็คือเปิดเอกสาร Bartender ที่สร้างอยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรายังไม่เคยสร้างนะครับบาร์โค้ดเลยนะครับ เราก็เลือกหัวข้อที่1นะครับ สรุปง่ายๆนะครับ หัวข้อที่2นี่คือหากเราสร้างไว้แล้วและเราบันทึกไว้แล้ว เราก็สามารถที่จะ browse ไปดูไปเรียกข้อมูลเก่าที่เราสร้างไว้นะครับ ก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเรามาเริ่มต้นสร้างใหม่เลย เราก็เลือกหัวข้อที่1นะครับ เลือกหัวข้อที่1นะครับ แล้วก็เลือกนะครับมีเมนูขึ้นมา อีกเมนูหนึ่งก็คือเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นใช้งานนะครับ หากเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เราก็เลือกแม่แบบเปล่านะครับ เลือกแม่แบบเปล่าแล้วก็กดนะครับ ตรงนี้ให้ติ๊กนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วก็มากดที่สิ้นสุดนะครับ กดสิ้นสุด1ครั้งนะครับ โปรแกรมก็จะ เขาเรียกว่าจะเปิดนะครับพื้นที่ นะครับ ที่เราต้องการที่จะสร้างบาร์โค้ดนะครับ ให้นะครับเปรียบเสมือนเป็นกระดาษ A4 ขึ้นมานะครับ1แผ่นเป็นกระดาษเปล่าๆยังไม่มีข้อมูลยังไม่มีแบบยังไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นกระดาษเปล่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเราจะสร้างนะครับ อันดับแรกเลย เราต้องรู้ในส่วนของสติกเกอร์บาร์โค้ดของเรานะครับ ว่าสติกเกอร์บาร์โค้ดของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ นะครับ สติกเกอร์บาร์โค้ดของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูตัวอย่างนะครับ ให้ดูตัวอย่างว่าสติกเกอร์บาร์โค้ดที่ผมใช้เนี่ย เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมกดออกมาจากเครื่องเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผม นะครับ โอเค อันนี้นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์บาร์โค้ด ขนาด 3.2 คูณ 2.5 มิลนะครับ 2.5 มิลขนาดเต็มดวงนะครับ สติกเกอร์บาร์โค้ดก็มีหลายขนาดหลายไซส์นะครับ อันนี้เป็นชนิดเต็มดวง แล้วก็ มี 3 คอลัมน์นะครับ 1 2 3 มี 3 คอลัมน์นะครับ อันนี้ก็เลือกใช้งานให้เหมาะสมกับสติกเกอร์ที่เราต้องการที่จะสร้างนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ขนาดของ บาร์โค้ดของเรานะครับ เราก็มากำหนดก่อนเลยนะครับกำหนดว่า สติกเกอร์บาร์โค้ดของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เราก็มาที่เมนูนะครับ เมนูเอาที่ใช้งานก่อนเลยนะครับ มาที่เมนูที่เป็นสัญลักษณ์ ของ สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับ ก็คือการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีค่าให้เราตั้งก็คือ ค่าของกระดาษสติกเกอร์นะครับ อันแรกเลยนะครับ เรามาคลิกที่อันแรกก่อนนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือเป็น เขาให้ ระบุชนิดของกระดาษสติกเกอร์ว่าเป็นแบบม้วนเป็นแบบอะไรนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ แล้วก็มาที่เมนูถัดมาก็คือหน้านะครับ หน้าตรงนี้นะครับก็คือให้เราเลือกในเรื่องของ ขนาดหน้านะครับ ขนาดหน้านี่หมายถึงว่าตั้งแต่ด้านซ้ายนะครับ ตั้งแต่ด้านซ้ายก็คือความกว้างทั้งหมด ของสติกเกอร์นะครับ ตั้งแต่ด้านซ้ายไปด้านขวาเนี่ยมีความกว้างเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดได้เลยนะครับ ตรงนี้ขนาดตรงนี้เนี่ยนะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็แนะนำให้ลูกค้าใช้สติกเกอร์ขนาดนี้นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คือความกว้างตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 105 นะครับ 105 หรือ 104.1 มิลนะครับ ความกว้างตรงนี้นะครับ ก็ใส่ตัวเลขเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ปกติ มันเป็นค่ามาตรฐานนะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นมาให้เองเป็น 104.1 มิลนะครับ ก็ตรงนี้ไม่ต้องแก้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องแก้ก็ได้คือเลือก 104.1 มิลเลยนะครับ ส่วนความสูง ช่องด้านขวานะครับ ความสูงเนี่ยก็คือ ความสูงของ สติกเกอร์บาร์โค้ดของเราต่อ1ดวงนะครับ ต่อ1ดวงนะครับ ความสูงเท่าไหร่นะครับ ต่อ1ดวงหรือต่อ1เขาเรียกว่าต่อ1คอลัมน์นะครับ1แถว1บรรทัดอย่างเงี้ยพูดง่ายๆนะครับ1บรรทัดนะครับ ความสูงนะครับเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ 2.5 นะครับ ไม่ใช่ 2.5 25 มิลนะครับ25 มิลแล้วก็มีขอบนิดหน่อยก็ผมใส่เป็น 25.4 มิลแล้วกันนะครับทีนี้เมื่อเราใส่ 25.4 มิลเนี่ยนะครับภาพตัวอย่างนะครับที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น1ดวงนะครับ1ดวงนะครับ ความกว้าง 104.1 ความสูง 25.4 มิลนะครับก็จะให้เราเห็นแต่ใน1บรรทัดเนี่ยของเราเนี่ยมันมี3สดมนะครับ3สดมฉะนั้นเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่กันว่า3สดมเนี่ยเราจะใส่ยังไงนะครับต่อมาเรามาเลือกหัวข้อต่อมาก่อนนะครับก็คือ แนวการพิมพ์นะครับแนวการพิมพ์เราก็เลือกเป็นแนวตั้งนะครับเลือกเป็นแนวตั้งส่วนหัวข้ออื่นเราก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับแล้วก็มาเลือก เค้าโครงนะครับเค้าโครงที่เค้าโครงนะครับตรงนี้ครับก็คือ1เค้าโครงเนี่ย1แถวอันนี้เรียกว่า1แถวหรือ1บรรทัดนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยสดมก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าเรามีสติกเกอร์กี่ดวงต่อ1แถวเนี่ยกี่ดวงเราก็ใส่เข้าไปอย่างเช่นอันนี้1 2 3นะครับ เราก็ใส่3สดมนะครับก็ตรงนี้ตัวเลขเราสามารถที่จะกรอกหรือเลือกได้เลยนะครับพอเราเลือกนะครับว่า3สดมสังเกตดูว่า ตัวอย่างก็จะขึ้นมาให้เราเห็นได้ชัดขึ้นนะครับถ้าเลือก2อันนี้ผมถอยหลังกลับไปนะครับเลือก2เลือก1นะครับเลือก2เลือก3นะครับ4 5ก็แล้วแต่สติกเกอร์ที่เราซื้อมานะครับอันนี้เลือก3นะครับก็จะเห็นอย่างนี้นะครับก็จะเห็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น2แถว2แถว2แถวก็คือเป็น2บรรทัดนะครับอ่ะลองดูนะครับลองเลือกเป็น2แถว นะครับก็จะให้เราเห็นนะครับ ให้เราเห็นเป็น2แถวขึ้นมานะครับเป็น2แถวขึ้นมาอันนี้ผมเลือกเป็น1นะครับเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับส่วน ขอบกระดาษนะครับขอบกระดาษอ่ะผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเมื่อเรา ขอบกระดาษเนี่ยขอบบนนะครับเมื่อเราเอาเมาส์มาชี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์นะครับขึ้นมาว่าขอบบนนะครับ ระยะห่าง นะครับก็จะมีช่องว่างนะครับเห็นไหมฮะจะมีช่องว่างนิดนึงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือระยะห่างเป็นมิลเราก็สามารถที่จะใส่หรือให้ชิดกันก็ได้นะครับตรงนี้ บนแล้วก็ล่างนะครับสังเกตดูอันนี้บนอยู่นะครับผมติ๊กข้างล่างนะครับติ๊กข้างล่างนะครับก็คือเป็นด้านล่างของสติกเกอร์บาร์โค้ดนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็คือระยะห่างที่ หัวนะครับด้านขวา ก็เป็นระยะห่างนะครับ ด้านท้ายบรรทัดนะครับอันนี้ก็สามารถดูได้แต่อันนี้โปรแกรมก็จะ กำหนดให้เองอัตโนมัตินะครับอันนี้เราก็ไม่ต้องปรับนะครับไม่ต้องปรับส่วนขนาดแม่แบบก็ไม่ต้องทำอะไรเลยตรงนี้กดตกลงเลยนะครับกดตกลงได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย หากเรายังไม่ตกลงนะครับเราจะดูเมนูตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ เมื่อกี้ ม้วนฉลากหน้าเค้าโครงเราก็มาดูรูปทรงนิดนึงนะครับมาดูรูปทรงก็คลิกต่อนะครับ มาดูรูปทรงนะครับก็จะมีในเรื่องของรูปทรงแม่แบบให้เราเลือก3รูปแบบก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าขอบมนแล้วก็เป็นวงรีอันนี้เราสามารถติ๊กได้นะครับแล้วก็มีตัวอย่างแสดงให้เราเห็นนะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้อันนี้ผมเลือกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขอบมนนะครับแล้วก็ ในเรื่องของขอบนะครับขอบเนี่ยเราก็สามารถที่ จะพิมพ์ขอบได้นะครับขอบของ ขอบเขตกรอบพูดง่ายๆก็คือกรอบนะครับ สามารถเลือกให้เป็นเส้นแล้วก็สามารถที่จะเลือกสีสันได้นะครับตรงนี้นะครับแต่นี้ผมจะไม่เลือกนะครับก็คือว่าเราไม่ต้องเลือกกรอบนะครับโอเคทีนี้ในเรื่องของเมนูถัดมาก็คือลำดับการพิมพ์ลำดับการพิมพ์ก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้ว่า พิมพ์ตอนปริ้นออกมาเนี่ย พิมพ์ดวงที่1ดวงที่2ดวงที่3นะครับก็คือในเมนูเนี่ยเขาบอกว่าลำดับการพิมพ์มุมเริ่มต้นนะครับซ้ายบนนะครับซ้ายบนก็คืออันนี้นะครับซ้ายบนก็จะเรียงไปเลย1 2 3แต่หากคุณต้องการจะเรียง จากนี้จะให้เลือกนะครับแต่โปรแกรมจะขึ้นมาให้เองอัตโนมัติก็คือซ้ายบนนะครับแต่หากเราต้องการที่จะเลือกของเราเองก็คือสามารถเลือกได้4รูปแบบก็คือ 1 ซ้ายบน 2 ขวาบน 3 ซ้ายล่าง 4 ขวาล่างนะครับลองเลือกดูนะครับเลือกอันนี้ซ้ายบนแล้วขวาบนนะครับขวาบนก็คือจากด้านขวาบรรทัดแรกนะครับก็เรียงกลับมา 1 2 3 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มาซ้ายล่างนะครับซ้ายล่างนะครับ ซ้ายล่างก็เรียงนะครับ 1 2 3 อันนี้กรณีที่อาจจะมีเป็นหลายบรรทัดนะครับแต่ถ้าบรรทัดเดียวก็ ก็จะเรียงตัวเลขเนี่ยเหมือนกันกับ ซ้ายบนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีหลายบรรทัดเนี่ยก็จะเรียงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ขวาล่างก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เราสามารถ เลือกได้นะครับผมเลือกเป็นซ้ายบนนะครับ เอาตามที่โปรแกรมตั้งไว้นะครับอย่างอื่นไม่ต้องเลือกอะไรนะครับต่อมาก็มาที่เมนูแม่แบบนะครับเราก็ แม่แบบเนี่ยโปรแกรมก็จะตั้งให้เองอัตโนมัติเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ตรงนี้พื้นหลังเราก็สามารถที่จะใส่พื้นหลังเป็นภาพเป็น background เป็นสีเป็นอะไรเนี่ยได้